ครับ EP นี้มา ต่อกันเรื่องของ หอยอนุบาล นะครับ จนไปหาหอยขุนนะครับ ก็เดี๋ยวพามาดู หอยอนุบาลนะครับ อันนี้คือเพิ่งลงเมื่อไม่นานนะครับ เดี๋ยวจะมองเห็นไหมเนี่ย เพราะว่าเพิ่งให้ไอ้นี่ไป เล็กจริงๆนะครับ เนี่ยครับ ต้องเลี้ยงให้ได้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มา ใส่กระชัง16ตานะครับ เราจะไม่ลอดตาข่ายนะครับ แล้วก็ผมจะใช้ผักนะครับ ผักตบให้เขาอยู่นะครับ นะ รากผักตบนะครับ ใครมีอย่างอื่นที่มีรากหนาๆเป็นพืชน้ำนี่ก็โอเคนะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ โตเร็วครับ นะ แล้วก็ผมจะใส่เป็น สาหร่ายนะครับ ให้เขาอยู่ ไม่ได้ให้เขาอยู่แดด แดดจ๋านะครับ ถ้าแดดจ๋าเนี่ย โอกาสตายสูงนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเขาอยู่ จะอยู่ตรงเนี้ย โอกาสรอดสูงนะครับ ทำเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวพอโตเนี่ย เดี๋ยวเขาจะขยับขยายของเขาเองนะครับ พอได้ อายุปุ๊บ ถัดมาก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ ถัดมาจะเป็นรุ่นนี้ นี่รุ่นนี้เริ่มเก่งแล้วครับ ก็จะเริ่มกินอาหาร นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาหร่าย ไม่ว่าจะเป็นผัก กินไม่ค่อยเหลือแล้วครับ เนี่ยครับ งั้นอย่างน้อยๆเนี่ย ช่วงเนี้ยผมจะให้ทั้งพืชน้ำแล้วก็ หัวอาหารนะครับ ลำก็มีนะครับ หัวอาหารก็จะใช้เป็นหัวอาหารปลาดุกนะครับ แถบบ้านผมที่จะพออาหารหาอาหารได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นอาหารไก่นะครับ อาหารไก่อาหารที่เขา ออกจากรางอะไรเงี้ยครับ พอหาได้ก็เอามาหว่าน ก็โตเร็วนะครับ แล้วก็บางครั้งเลี้ยงไปเลี้ยงมานะครับ จะมีปัญหาคือหอยตายหอยตายเยอะ หอยตายเยอะนี่ ผมสันนิษฐานว่าเรื่องแรกคือเรื่องของอาหารก็มีปัญหานะครับ อย่างให้ใบชายาเยอะเกินไปนะครับ เรื่องของอาหารในใบชายาเยอะเกินไปก็ มี เห็นตายอยู่นะครับ มีตายอยู่ เรื่องสองเรื่องของน้ำนะครับ เรื่องของน้ำเนี่ยสำคัญก็คือค่า pH ของน้ำไม่ดี เราก็ต้องปรับเปลี่ยนค่า pH ของน้ำนะครับ ให้มันเหมาะสมนะครับ โดยอย่างแรกเลย ที่ผมทำ นะครับ ก็คือ ทำให้น้ำมันไม่นิ่งนะครับ ทำไงก็ได้ให้น้ำไม่นิ่งนะครับใครมี อะไรที่มันพอทำให้น้ำขยับได้ก็ จัดการเลยครับ นะ อันนี้จะเป็นรุ่น เหรียญสลึงนะครับเหรียญสลึงเราจะเป็นเหรียญบาทนะครับ เหรียญบาทถัดไปนู่นจะเป็นเหรียญ5นะครับ ก็ยังไม่ได้คัดนะครับรุ่นนี้ยังไม่ได้คัด รุ่นนี้นะครับที่จะมีปัญหาเยอะเรื่องของ การตายนะครับเรื่องของ ความหนาแน่นเกินไปก็ตายเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ได้ว่า มันจะไม่ตายนะครับเลี้ยงแล้วรอด 100% เลยไหมไม่นะครับ แต่ของผมก็คือ ทางไงก็ได้ใส่เยอะที่สุดเลี้ยงให้ได้เยอะที่สุดตายช่างมัน เป็นธรรมดาครับนะเราก็ต้องยอมเสียอย่างได้อย่าง ซึ่งก็ค่อยๆหาวิธีว่าทำยังไงเขาจะไม่ตายนะครับ กำลังหาวิธีอยู่เหมือนกันก็เพิ่งหัดเลี้ยงไม่นานไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญครับออกตัวไว้ก่อนส่วน ที่มาแนะนำกันนี้คือมาแชร์กันนะครับ เรื่องน้ำนี่สำคัญนะครับเรื่องน้ำสำคัญก็คือ ปรับปรุงด้วยจุลินทรีย์นะครับปรับปรุงด้วยจุลินทรีย์ ผมใช้จุลินทรีย์ EM นะครับหมักแล้วก็หว่าน อาทิตย์ละครั้งนะครับ ถ้าใครได้อาทิตย์ละ2 ครั้งก็ดีนะครับ ดีจะดีมากเลย เพราะว่าเราให้อาหารด้วย ให้พืชน้ำด้วยแล้วก็ให้พืช ที่อยู่ตามบ้านอะไรด้วยกระทงกระถินเนี่ยให้ได้หมดนะครับแต่ปัญหาคือเรื่องของน้ำนะน้ำจะเสียก็เลย ทำไงก็ได้ปรับปรุงน้ำให้มันได้ นะครับผมก็ได้นำเอา EM นะครับจุลินทรีย์ EM เนี่ยมาสาด แล้วก็เมื่อก่อนเคยซื้อ จุลินทรีย์ที่มันราคาสูงๆมาแล้วสู้ไม่ไหวครับ ว่าสู้ไม่ไหวเพราะว่า เราต้องหว่านทุกอาทิตย์เราต้องซื้อทุกอาทิตย์สู้ไม่ไหวถ้ามีทุนก็ซื้อครับดีเหมือนกัน ถ้าไม่มีทุนก็ใช้จุลินทรีย์ EM ครับกากน้ำตาลหมักไว้7 วัน สาดเลยนะครับ น้ำก็จะ ปรับสภาพได้เหมาะสมพอสมควรนะครับ ให้การเลี้ยงหอยของเราเนี่ยได้ เจริญเติบโตเร็วขึ้นนะครับ ถ้าใครมีพื้นที่เป็นน้ำไหลนะครับแนะนำเลยครับเลี้ยงได้ ดีมากเลยครับ น้ำไหลน้ำผ่านน้ำเวียนวนเงี้ย ตอนนี้ผมกำลังศึกษาอยู่ว่าถ้าผมจะทำเป็น ระบบน้ำวน ทำเป็นระบบน้ำวนโดยทำเป็นบ่อดินเนี่ย มันจะทำได้ไหมก็ต้องค่อยๆทำไปนะครับ ซึ่งก็กำลังศึกษาอยู่หาวิธีอยู่นะครับ นี่แดดจ้าอย่างนี้นะครับหอยออกลงมากิน อาหารนะครับ เนื่องจากว่า ไม่ได้อยู่บ้านหลายวันแล้วก็ไม่สบายก็เลยไม่ได้หาอาหารให้ ก็ วันนี้มีโอกาสนะครับ ไปเอาสาหร่ายมาให้ ที่เห็นนะครับ ก็เรื่องของ หอยขุน สำหรับวันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวใครที่สนใจติดตาม EP ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร กดติดตามไว้นะครับ